อนน์วันหน้าต่อไปแม้ผู้ใดจะสักการะบูชาเราด้วยเครื่องบูชามากมายสูงค่าแค่ไหนก็ไม่ชื่อว่าบูชาเราด้วยการบูชาอันยิ่งอนน์ผู้ใดปฏิบัติตามธรรมอันชอบยิ่งนี้ผู้นั้นจึงชื่อว่าได้สักการะบูชาเราด้วยการบูชาอันประเสริฐแล้ว อาน o ์เราจะปรินิพานในคืนนี้แล้วพระพุทธองค์อยาได้ปรินิพานที่เมืองเล็กๆอย่างกุศินารานี่เลยขอพระพุทธองค์สเสด็จไปปรินิพานที่เมืองใหญ่ๆอย่างเมืองสาวัตถีโกสัมพีหรือเมืองพราราณสีเถิดเมืองเหล่านั้นมีกษัตริย์มีพราหมณ์และข้าารบดีมากมายล้วนแต่ศรัทธาในพระพุทธองค์ทั้งนั้น อา n นน์อย่าได้ตำหนิว่าเมืองกุสีนารานี้เป็นเมืองเล็กในอดีตการเมืองนี้เป็นราชธานีที่ยิ่งใหญ่มั่งคั่งพืชพันธัญาหารอุดมสมบูรณ์ผู้คนมากมายเต็มไปด้วยเสียงเพลงกล่อมประโคมทั้งกลางวันกลางคืนอีกประการหนึ่งถ้าเราไปปรินิพานที่เมืองอื่น สุพัทธะปริภาชกซึ่งเป็นนักบวชลัทธิที่อื่นก็จะไม่ได้พบเราไม่สามารถบรรลุธรรมได้ประการสุดท้ายถ้าเราไปปริมิพานที่เมืองอื่นสงครามครั้งยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นเพราะเหตุแย่งสีรีราุของเราแต่ในเมืองกุสินารานี้มีโทนพราามอยู่จะได้ช่วยห้ามปรามระงับสงครามนั้น แล้วแจกสรีระธาตุของเราแก,ก่กษัตริย์ที่มาจากเมืองต่างๆสงครามก็จะไม่เกิดนี่คือเหตุผลที่เราอดทนบากบัน่นเดินทางมาจนถึงเมืองกุสินารานี้เมื่อก่อนผู้เล่่มใสในธรรมะของพระพุทธองค์ต่างเดินทางมาจากทุกสารทิศเพื่อเข้าเฝ้าฟังธรรมะและถามปัญหาข้อข้องใจมากมายแต่นี้ไป ข้าพระพุทธองค์และคนเหล่านั้นจะไม่ได้พบเห็นไม่ได้เข้าเฝ้าใกล้ชิดพระพุทธองค์อีกแล้วอานน์สถานที่อันเป็นเขตให้ระลึกถึงเรามีอยู่สีแห่งหนึ่งอุทยานล,ลุมพินีสถานที่ที่เราประสูติจากพระคันสอพุทธคยาในแควนมคตสถานที่ที่เราตรัสรู้ 3. ป่าอิสิปตนามลึกขัยวันสถานที่ที่เราแสดงัฐมเทศนาและสุดท้ายก็คือที่ที่เราปรินิพานในสารวโนทยานเมืองกุสินารานี้เองผู้ใดเที่ยวจาริกไปยังสถานที่ทั้งสี่นี้พึงเกิดความสลดใจเกิดความศรัทธาเลื่อมใสและเดินตามรอยบาทแห่งเรา พระพุทธองค์ในพรหมจรรย์น,นี้มีสตรีเป็นอันมากเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ในฐานะต่า,างๆเป็นมารดาเป็นพี่น้องเป็นเครือญาติและเป็นผู้เลื่อมใสในพระรัตนตไตรภิกษุจะพึงปฏิบัติต่อสตรีอย่างไรอานน์การที่ภิกษุจะไม่ดูไม่แลสตรีเพศเสียเลยนั่นแหละเป็นการดีถ้าจำเป็นต้องดูต้องเห็น แล้วจะปฏิบัติอย่างไรอานน n ถ้าจำเป็นต้องดูต้องเห็นก็อย่าพูดด้วยอย่าสนทนาด้วยนั่นแหละเป็นการดีถ้าจำเป็นต้องสนทนาด้วยจะปฏิบัติอย่างไรถ้าจำเป็นต้องสนทนาด้วยก็จงมีสติควบคุมสติสำรวมอินทรีย์กล่าววาจาให้เรียบร้อยอย่าให้ความกำหนัดยินดีหรือความหลงไหลครอบงำจิตได้ สิ่งงดงามวิจิตในโลกนี้มิใช่กามแต่ความกำหนัดที่เกิดขึ้นเพราะการดําริตัางหากเล่าเป็นกามของคนเมื่อละความพอใจได้แล้วสิ่งงดงามวิจิตก็มีอยู่อย่างนั้นแต่ทำให้เป็นพิษอะไรไม่ได้อีกต่อไปเมื่อพระองค์ปรินิพานแล้วควรปฏิบัติกับพระบรมศพของพระพุทธองค์อย่างไรดี จงปฏิบัติเช่นเดียวกับพระสพของพระเจ้าจักรพรรดิคือพันด้วยผ้าขาวซับด้วยสำลีห้าร้อยชั้นแล้วนำร่างของเราใส่ในหีบที่มีน้ำมันหอมตั้งบนเชิงตะกรอนที่ทำจากไม้จันหอมเมื่อจุดเพลิงมอดไหม้แล้วจงนำเท่ากระดูกบรรจุในสถูตั้งไว้ที่ทางสี่แพร่ง เพื่อให้เหล่ามาหาชนเดินทางมาสักการะโดยสะดวกตลอดกาลนาน